ยินดีต้อนรับสู่ JollyWonderings Season 2 Podcast ที่ชวนหยุดเพื่อสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว และค่อยๆอธิบายให้ฟังค่ะ ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองอย่างวันตรุษจีน เราจะเห็นสีแดงอยู่แทบทุกที่ เสื้อผ้า ของตกแต่ง ซองอั่งเปา สีแดงมักถูกมองว่าเป็นสีมงคล ไม่เฉพาะในวัฒนธรรมจีนนะคะ แต่ในหลายสังคม สิ่งที่ทำให้ชวนสงสัยก็คือ ทำไมต้องเป็นสีแดง สีแต่ละสีไม่ได้ถูกประมวลผลแบบเดียวกันในสายตามนุษย์ค่ะ บางสีสะดุดตาได้ง่าย บางสีถูกรับรู้ได้ยากกว่า เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน สีแดงเป็นหนึ่งในสีที่เด่นชัดในระบบการมองเห็น จึงดึงสายตาได้รวดเร็วกว่าสีอื่น ในบรรดาสีที่ตามองเห็นได้นะคะ สีแดงเป็นหนึ่งในสีที่มีคลื่นแสงยาวที่สุด ในเชิงการรับรู้ของสมองและระบบสายตา สีแดงมักดูเหมือนจะเด้งออกมาจากพื้นหลัง ทำให้มองเห็นได้ง่าย แม้อยู่ท่ามกลางองค์ประกอบอื่นจำนวนมาก หากเลือกสีที่ใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมธรรมชาติ เช่น สีเขียวหรือสีน้ำเงิน หลายสีมีแนวโน้มที่จะกลืนกับภาพพื้นหลังได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะเมื่อมองจากระยะไกล สีที่ถูกเลือกใช้ในพิธีหรือเทศกาลจึงมักเป็นสีที่แยกออกจากสิ่งรอบตัวได้ชัด สีแดงไม่ได้มีสถานะพิเศษในทุกวัฒนธรรมนะคะ บางสังคมเชื่อมโยงสีทองกับความมั่งคั่ง บางบริบทใช้สีขาวในพิธีสำคัญ บางวัฒนธรรมใช้สีม่วงแทนอำนาจหรือสถานะ ความหมายของสีไม่ได้ตายตัวค่ะ แต่ขึ้นกับระบบสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ของแต่ละสังคม นอกจากบริบททางวัฒนธรรมแล้วนะคะ สีแดงยังถูกใช้กว้างขวางในเชิงพาณิชย์ สีที่สะดุดตาและมองเห็นได้ง่าย มักถูกเลือกใช้เพื่อดึงความสนใจในพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูง เช่น โลโก้ ป้ายร้าน หรือบรรจุภัณฑ์ ในบางกรณีนะคะ การเลือกสีไม่ได้เกี่ยวกับการมองเห็นเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เกี่ยวข้องกับความหมายที่ผู้บริโภครับรู้ และในบางสังคม ความหมายของสีอาจมีบทบาทต่อการตัดสินใจในทางธุรกิจเช่นกันค่ะ แม้สีแดงจะถูกมองว่าเป็นสีมงคลในวัฒนธรรมจีน แต่เมื่อพิจารณาในเชิงธุรกิจจริงๆแล้วนะคะ สีแดงไม่ได้เป็นสีโลโก้ที่ถูกใช้มากที่สุดเสมอไป งานวิเคราะห์ด้านการออกแบบแบรนด์พบว่า หลายบริษัทขนาดใหญ่ในจีนเองนะคะ เลือกใช้สีน้ำเงินเป็นสีหลัก เนื่องจากสีน้ำเงินมักถูกใช้เพื่อสื่อถึงความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ การเลือกสีโลโก้จึงไม่ได้ขึ้นกับความหมายทางวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับความชัดเจนทางสายตา และภาพลักษณ์ที่ธุรกิจนั้นๆต้องการจะสื่อค่ะ งานวิจัยด้านการรับรู้นะคะ ยังพบว่า สีแดงมักถูกประมวลผลว่าเป็นสีที่มีความสำคัญสูง เมื่อปรากฏในโลโก้หรือสัญลักษณ์ จึงสามารถดึงสายตาได้รวดเร็ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่ที่อารมณ์ แต่เกี่ยวข้องกับกลไกการให้ความสนใจของสมอง เมื่อสีหนึ่งมีทั้งความเด่นทางสายตา และมีความหมายเชิงบวกในวัฒนธรรม การนำไปใช้ในเชิงธุรกิจจึงเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ สีจึงทำหน้าที่มากกว่าความสวยงาม แต่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารและการสร้างการจดจำค่ะ สีแดงไม่ได้มงคลโดยตัวมันเองนะคะ แต่มนุษย์เลือกให้มันมีความหมาย นี่คือ Jolly Wondering Season 2 ขอบคุณที่ร่วมใช้ความคิดไปกับ EP นี้ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย